วันนี้มาแบ่งปันสูตรน้ำยาถูบ้านแบบง่ายๆ หอมฟุ้งเลยค่ะ ส่วนผสมเพียงแค่สามอย่างทำให้พื้นบ้านของเราสะอาดใสเงาวับเลย มาเริ่มทำด้วยกัน อันดับแรกแม่ผึ้งก็จะใส่น้ำลงไปนะประมาณครึ่งถัง ใครใช้ไม้ม็อบไม้ถูพื้นแบบไหนที่ใช้แล้วดี สามารถแบ่งปันไอเดียกันได้นะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ตัวที่หนึ่งก็คือน้ำยาล้างจาน กลิ่นหอมทำความสะอาดดี แล้วก็ยังทำให้พื้นของเราเงาด้วยค่ะ ใส่เพียงเล็กน้อยนะ หนึ่งส่วนสามของฝาพอค่ะ พอถ้าเราใส่เยอะไปก็จะเป็นฟองเยอะๆนะคะ ถูพื้นก็จะลื่น ส่วนผสมที่สองก็จะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ ไปเอาจากในครัวมาเลย ตัวนี้เราจะใส่ครึ่งฝา ช่วยในการทำความสะอาด กำจัดกลิ่น แล้วก็ยังฆ่าเชื้อโรคได้ดี ตัวที่สามที่เราใช้ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม เราจะใช้แค่ครึ่งฝานะคะ เลือกในกลิ่นที่ชอบได้เลย เพราะจะทำให้บ้านของเราหอมฟุ้งเหมือนสปา นำส่วนผสมทั้งสามอย่างมารวมกันก็คือน้ำยาล้างจาน น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม เพียงแค่นี้เราก็จะได้สูตรน้ำยาถูบ้าน Diy แบบง่ายๆ จากของใกล้ตัวที่เรามีอยู่ในบ้าน ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาถูบ้านอีกต่อไปเลยค่ะ ไม้ม็อบที่แม่ผึ้งเลือกใช้ก็จะเป็นถังปั่นแบบนี้นะคะ สะดวกมากๆ ชอบตรงที่ไม่ต้องใช้มือบิดผ้าถูพื้นอีกต่อไป ถึงเวลาไปถูบ้านกันแล้วนี่ค่ะ พื้นกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าเกิดถูไม่สะอาดนะ ก็จะเป็นคราบเห็นชัดเลยค่ะ แล้วเวลาเดินมันก็จะเหนียวเหนียวเท้านะ ลองใช้สูตรนี้เลยค่ะ รับรองว่าสะอาดมาก และที่สำคัญถูไปก็มีความสุขมากๆ เพราะว่ากลิ่นค่ะหอมฟุ้งเลย บ้านของเราทั้งสะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอม สูตรนี้ต้องลองเลยค่ะ นี่ถูเสร็จแล้วพื้นสะอาดเงาวับใสแบบนี้เลย ทุกคนอย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งนะคะ แชร์สาระดีๆ แล้วมาพบกับคลิปใหม่ๆทุกๆวันเลยค่ะ